กราบสวัสดีครับผม FC ทุกท่านนะครับผม นี่เมื่อวานรถก็เข้าเซลล์ต้นถ่ายไปแล้ววันนี้เข้าอีกแล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะมีแต่ตัวที่แบบว่าตัวสูงซะส่วนใหญ่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวรุ่นที่ได้ยากๆ <laughs> ไม่ใช่ยากเพราะอะไรฮะยอดจองเยอะ <laughs> นะครับผมคันแรกนะครับที่เข้าวันนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ดูจากข้างหน้าอะดูไฟตัดหมอกนะครับแค่นี้หลายๆท่านก็น่าจะรู้แล้ว Highlander LDA สีดำนะครับสีดำเงาๆเลย นะครับนี่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านนะครับรถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งลงโชว์รูม หลายๆท่านอาจจะแบบว่าเฮ้ยเซลล์ต้นผมอยากขับรถแบบ เลขกิโลเป็นเลขศูนย์ ต้องไปรับโชว์รูมใช่ไหม ไม่ใช่ครับ <laughs> เพราะอะไร นี่ 6.3 กิโลไม่ใช่63นะมันมีจุดนะ เดี๋ยวผม กดไปให้ดูหน้า ODO นะฮะ6 กิโลนะครับซึ่ง รถเนี่ยเลขไมล์มันจะไม่เป็นศูนย์อยู่แล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เขาออกจากโรงงานอาจจะมีในการทดลองอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าวิ่งเอาไว้จอดในลานอะไรพวกนี้นะมันก็จะเลขไมล์มันจะขยับนิดนึงมันจะไม่เป็นศูนย์พอดี นะครับฉะนั้นถ้ามีเลขไมล์ขึ้นสัก10 กว่าอะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเขาต้องไปเติมน้ำมันให้เราด้วยอยู่แล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะที่ลงวันนี้คันแรกเป็น Highlander LDA สีเทาดำเอ้ยไม่ใช่สีดำ นะครับราคา 730,000 บาท นี่ หล่อๆครับหล่อๆนะใครอยากได้ Highlander LDA จริงๆเนี่ยรถตัวแคปเนี่ย Highlander LDA เนี่ยขายดีนะครับขายดีนะ นี่แล้วก็คันนี้นะครับก็ Highlander LDA เหมือนกันนะครับสี ขาวไซบีเรียนนะครับหรือขาวธรรมดาที่เราเรียกกันนั่นแหละ ตัวเนี้ยราคา2คันนี้ จะต่างกันอยู่ 7,000 บาทนะครับที่ต่างกันเพราะว่าถ้าสีขาวเนี่ยมันไม่ต้องเพิ่มเงินมันจะขายตามใบราคาได้เลย นะครับนี่ก็จะมีคันนี้คันที่2นะที่มาลง นะครับแล้วก็คันนี้ นี่คันนี้คันนี้คันที่3นะเกรดตัว Z นะครับแต่ว่า Z เนี่ยเราจะดูข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เพราะว่าด้วยเกรดตัว Z เนี่ยเขาจะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะ นี่คันนี้เป็นเกียร์อะไร เกียร์ออโต้ นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ราคา 917,000 บาทนะครับก็คันนี้เป็นคันที่3ที่มาลงถึงโชว์รูมณวันนี้นะครับ และคันที่4ครับก็คือคันนี้ นะครับ Space Cab นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ Space Cab เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะ คันนี้ราคา 628,000 คิดว่าเป็นลูกค้าของเซลล์ต้นแน่นอน นะครับเพราะว่าคันนี้รอมาเกือบ2 เดือนแล้วนะครับมันได้คือมันมียอดจองอ่ะมันก็เลยทำให้รถกว่าจะได้ถึงแต่ลูกค้าแต่ละท่านอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ว่า ผมติดตามให้ตลอดนะครับ นี่ ข้อดีของเครื่องยนต์ 3,000 ที่หลายๆท่านชอบกัน 1 นอกจากเครื่องยนต์แรงแล้ว นี่ฮะได้กุญแจรีโมท นะครับได้กุญแจรีโมทนะครับ คันนี้ก็ถ้าเป็นของลูกค้าผมจริงๆก็ได้เห็นคอกแหนบเพลาลอยในตัวเครื่องยนต์ 3,000 แน่นอนนะครับ นี่สวยๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ก็ต้องบอกว่าณวันนี้ที่ลงทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่4คัน นะครับสีขาวสีบรอนซ์เงิน สีขาวสีดำ อันนี้แอบกระซิบนะถ้าเป็นจริงอย่างที่ผมคิดนะ ใครที่จองรถกับผมไว้แล้วเดี๋ยวรอผมโทรหานะน่าจะ4คันนี้ทั้งหมด แต่ยังไม่กล้า firm นะครับยังไม่กล้า firm เพราะว่าทางสต็อกยังไม่ได้แจ้งเพราะว่าที่ผมเดาได้เพราะอะไรคือผมพอจะรู้อยู่แล้วว่าของใครจะมาช่วงกลางเดือนนะ แล้วพอดีมันเป็นแบบเป็นรุ่นที่ลูกค้าผมจองไว้ทั้งนั้นเลยอย่างคันนี้ก็ใช่ คันนี้ก็ชัวร์ๆนู่นแล้วก็คันดำ ที่ไม่มั่นใจคือคันขาวเดี๋ยวต้องรอเช็ค นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้ามาดูรถก็มี4รุ่นนี้หลักๆครับเพราะว่าที่เหลือก็ ไม่มีแล้วอันนั้นเป็นรถใช้งานรถทดสอบนะครับ นี่ หลายๆท่านถามว่าเซลล์ต้นทำไมตัว Z มันถึงรอนาน นี่เรามาดูกัน สิ่งหนึ่งเลยครับที่ทำให้ตัว Z เนี่ยขายดีใน4ประตูณปัจจุบันนะ คือรู้ง่ายๆว่า หลายๆท่านเนี่ยต้องรู้จักตัว Z มากกว่าตัวท็อปผมว่านะในโมเดลตัวนี้นะ อันดับแรกเลยดูนะฮะตัว Z แผงประตูเบาะ คอนโซลนะครับหุ้มหนังมาให้ทั้งหมด นะหน้าจอ7นิ้วอันนี้เราจะไม่พูดถึงว่ามันมีเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับผมจะพูดถึงออปชั่นภายในโดยรวมนะครับมันจะเป็นหนังมาให้แบบนี้ทั้งหมดเลย นี่มี cruise control ที่พวงมาลัยวิทยุคุมที่พวงมาลัยนะฮะ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีช่วยลงทางลาดชัน คือตัว Z อ่ะเขามีมาให้หมดที่มันเป็นระบบความปลอดภัยเหมือนตัวท็อปและที่สำคัญเลยมันอยู่ตรงนี้ครับที่ทำให้4ประตูตัวนี้ขายดี นี่ครับ เขาจะมีแอร์แถวหลังมาให้เรา นะครับ ซึ่งแอร์แถวหลังตัวนี้นะครับผม จะมีตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไปฉะนั้น ต่อให้ท่านซื้อตัว LDA 4 ประตูก็จะยังไม่มีนะครับ ข้อดีของแอร์แถวหลังเวลาจอดรถตากแดดนะคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยแอร์มันจะถึงไวขึ้นมันจะทำให้แบบ เย็นไวขึ้นแต่ถามว่าพออุณหภูมิคงที่แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัว LDA นะครับ ก็จะประมาณนี้ ได้แม็กขอบ 18 มา ไฟหน้า โปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะครับ คือต้องบอกว่าตัว Z เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่เกรดเขาเนี่ยใกล้เคียงกับตัวท็อปมากๆ มากจนแบบว่า ไม่ต้องซื้อตัวท็อปก็ได้ สำหรับบางคนที่เคยบอกเซลล์ต้นนะเพราะว่า อย่างตัวท็อปที่เขามากกว่าตัวนี้คือตัวท็อปนะเขาจะได้เบาะไฟฟ้าตัว ZT นะ หรือตัว M เอา ZT ดีกว่าเพราะ ZT มีเกียร์ธรรมดา ZT เนี่ยเขาจะได้เบาะไฟฟ้านะ ได้จอ 9 นิ้ว แล้วก็ได้กดปุ่มสตาร์ทนะครับ แต่ว่าระบบความปลอดภัยเหมือนกันกับตัว Z นะครับ แล้วก็ตัว LDA เนี่ยคือผมจะบอกว่าตัว LDA นะ เขาขายดีในรุ่นของตัวแคปนะครับคุณผู้ชม สำหรับที่ผมขายอยู่นะ เขาขายดีในรุ่นตัวแคปเพราะว่า 1 ด้วยตัวแคปเนี่ย ถ้าเป็นตัว Z อ่ะคือ ราคามันใกล้เคียงกับ 4 ประตูนิดนึงนะฮะมันใกล้เคียงกับ 4 ประตูนิดนึงเขาก็เลยมาเล่น LDA กันเยอะเพราะว่า 1 ราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็คือแคปมันไม่มีแอร์แถวหลังอยู่แล้วไง แล้วลูกค้าบางท่านก็แบบว่า ไม่ค่อยเน้นพวกระบบความปลอดภัยแต่ถามว่ามีอ่ะมันดีไหมมันดีนะฮะจริงๆแล้วมีมันดีเลยแต่บางท่านก็ไม่เน้นก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ว่ากันนะครับแต่ถามว่าระบบพื้นฐานเบรก ABS มีมาให้กุญแจรีโมทมี นะครับหน้าจอ 7 นิ้วมีมาให้แบบนี้ นะครับแล้วก็แต่เบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าทำลายผ้ามาสวยงามนะครับหลายท่านจะบอกอุ้ยเบาะหนังทำไมไม่เป็นเบาะหนัง คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นเบาะหนังมันก็ต้องซื้อในตัว Z ไงนะฮะแต่ถามว่าเบาะผ้าจริงๆนะผมว่าเขามีข้อดีอย่างหนึ่งนะความนุ่ม ความนิ่มเวลาขับขี่อ่ะ เบาะผ้าเนี่ยจะนิ่มกว่า นะครับเบาะผ้าจะนิ่มกว่าแต่ว่าเขาจะด้อยกว่าไอตัวเบาะหนังนิดนึงตรงเรื่องของการ ดูแลบำรุงรักษาดูดฝุ่นอะไรพวกนี้คือ เบาะผ้าเนี่ยมันต้องดูดฝุ่นมันต้องแลดีๆนะครับเป็นคราบเป็นอะไรมันก็ทำความสะอาดยากแต่ถ้าเบาะหนังอ่ะมันก็จะทำความสะอาดง่ายนะครับฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแหละนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบรุ่นไหนนะครับถ้าชอบระบบความปลอดภัยเยอะหน่อยก็ไปตัว Z ก็ได้หรือระบบความสะดวกสบายเบาะไฟฟ้า แอร์ออโต้ก็ไป ZP อะไรอย่างนั้นไปเลยนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวต้นขอไปเช็ครถแล้วก็โทรแจ้งลูกค้าก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ